เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อด้วยกันครับ สวยๆถูกๆคันนี้เป็น Toyota Altis ครับ หนึ่งจุดหก เกียร์ออโต้รถบ้านนะครับ รถบ้านแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ไม่ใช่รถแท็กซี่ หมวดทะเบียนเดิมนะครับ หมวดทะเบียนเดิมไม่มีกลับมาจดใหม่ครับ รถเดิมๆเช่นกัน ล้อแม็กของ Toyota เดิมยันแม็กครับ สีสันยังสวยยังเงางาม อาจจะมีซีดบ้างบางจุดนะครับ แดดเลียบ้างครับ เครื่องเดิม สาม แซด แซด นะครับ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี ห้องเครื่องเดิมๆนะครับ ขาดด้าบางๆ ไม่มีรอยชนหนัก รูน็อตยังกลมครับ ระบบเบรก เอ บี เอส สีสันโอเคครับ บอดี้ดี เครื่องเกียร์ดี แอร์เย็น โดยรวมเราก็พร้อมใช้ได้เลยครับ กระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบทั้งสี่บาน ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ มาชี้เป้าเลือกซื้อกันประจำ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ เครื่องเสียงมีฟังครับ ภายในยังสมบูรณ์ เดิมๆครบๆ แผงคอนโซลไม่แตกหักไม่ชำรุด เบาะสภาพดีไม่ขาด เกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้า เบาะสภาพดีทั้งข้างหน้าข้างหลังเลยครับ ประตูระบบเซ็นทรัลล็อกใช้ได้ครบปกติสมบูรณ์ พิกัดดูรถอยู่หนองจอกครับ สนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อน เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่เขาเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยนะครับ ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ